สวัสดีครับทุกคนครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง KOT Channel ครับ KOT Channel ก็สำหรับในคลิปนี้นะครับเรากันในเกม Alchemy Star นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยแน่นอนนะ ตัวตู้ของ Hiiro นะครับผมตู้ อาร์ อาร์ นะตู้หมุนเวียนนะครับอัญเชิญหมุนเวียนมาแล้วนะ Hiiro นะครับผม Detonator ธาตุไม้ นะครับผมประจำทีมผักของเรานั่นเองนะ ก็เราจะมาเปิดตัวของ Hiiro กันนะครับผม ก็อยากได้ Hiiro มากเลยนะก็เดโทผมจะครบสักทีนะ ส่วนตัวห้าดาวเนี่ยอย่างทาคีแล้วก็โคแลกก็หลุด rate ก็ดีนะครับผมไม่อยากได้ <laughs> อยากได้เป็น converter เออคอนสะพานอะไรพวกนี้ก็ยังดีนะเออนะครับผมก็ในตู้นี้เนี่ยยังเป็น สองจุดศูนย์ทับศูนย์นะบวกศูนย์นะครับผมแต่ผมน่าจะเปิด ถ้านับไม่ผิดก็น่าจะเปิดประมาณยี่สิบโลแล้วแหละนะ โอเคก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมไป เราไปเปิดให้มันเหลือสี่สิบก่อนแล้วกันนะ โอเคฟ้านะฮะ อ่าอีกรอบหนึ่ง โอเคฟ้านะครับผม โอเค มาสี่สิบแล้วนะไปสิบครั้งเรามีอยู่สี่สิบนะ ว่า น่าจะออกแล้วรอบเนี้ย ส้มแล้วแหละนะเพราะมันสามสิบกว่าแล้ว ไม่ โอ้ยสองทองแต่สองทองตู้นี้รู้สึกว่าไม่อยากได้เลย
私はカフカ。私にはみっつのよ。
อะไรอะไร
なんかよか小僧。
อ๋อตรงเลทอีกโอ้
国境パトロール隊の。
ผีอย่างเงี้ยดันตรงเลท
おう、巨像の兄貴。
私はテッサ。
เอซ่า
協力。
เราไปดูห้าดาวอีกตัวหนึ่งนะ
小さき種たちよ。
โคแลกหรือเปล่านะ ขอรุ่นเลทเถอะนะโคแลกเนี่ย
はじめまして。
เฮ้ยเลดิเซล อ่า
アールダブリュー大好き。
พอกันเลย ไม่ได้ดีขึ้นเลยกับบาบาร่า
野生の新
俺は即で。
เอได้ทาคีกับบาบาระมานะฮะ โอเคไปอีกสิบโล น่าจะออกก็เลยนะส้มแล้วเนี่ยต้องส้มแล้ว โอ้ my god เออ กามเลย เจ็บหนักครับเจ็บหนัก ม่วงเลยเพราะเมื่อกี้เราสองส้ม เอ้ยสองทองนะนี่ก็ม่วงอ่ะ เนี่ยต้องมาละ ขอสองส้มเลยแล้วกันนะ เฮ้ย โอ้ โอ้โห ลึก ลึกมากๆลึกมากๆ
ここに
อันนี้น่าสามสิบแล้วเนี่ยเฮ้ยยังไม่ถึงนี่เหรอ
研究価値の。
あんたが巨像の管理人か。
โอ้ เออ มามาไกลขนาดนั้นไม่เป็นไรแต่ขออย่าให้หลุดเลทนะอย่าหลุดเลทนะ บอกเลยว่าอย่าหลุดเลทนะ ตัวหกดาวนะ Hiiro นะ
おお、巨像の兄貴。
เพราะอยากปลด บี พี สามเลยไม่ใช่อะไร
ハロー、ドーブだよ。
เดี๋ยวลองลองดูก่อนว่า จะได้ปลดหรือเปล่านะครับผม
テステス、マイクテスト。
โอ้โหทาคีแน่นอน
なんか用か、小僧。
เอามาไม่ได้อัพอะทาคิ เอ๊ะ ตอนนี้น่าจะน่าจะขึ้นน่าจะขึ้นบวกเปอร์เซ็นต์แล้วแหละนะดูจากสภาพแล้วน่าจะขึ้นเปอร์เซ็นต์บวกข้างหลังแล้ว เอ้ายังอีกเหรอ อ่ะอ่ะงั้นเราอีกสิบนะ หมดแล้วกับเม็ดเหลืองฉัน โห อันนี้คือสี่สิบสองโลแล้วนะ ทาคิ อ่ะชาวเล่นนะ
好奇心をしまえ。
อ่ะอิสวานโอเคโอเคอิสวานก็โอเคนะ
大陸最強のコンビここに。
葉や花びらでも敵を倒
โอ้โหเจ็บปวดมากเลย โอ้ลึกอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
そこのキュートな僕、
เราต้องดูว่า
お手紙がと。
บวกกี่เปอร์เซ็นต์ด้านหลังแล้วนะ
俺は即で。俺は即で。
小さき種たちよ。
はじめまして。
แองเจล
あまり。
僕はシルバー。
はじめまして。エイミーは。
โอเคได้อิสวานมาหนึ่งตัว อ๋อยังไม่บวกเปอร์เซ็นต์ข้างหลังเหรอ อ่ะ เนี่ยน่าจะบวกแล้ว หรือสภาพน่าจะบวกแล้วไป อันนี้มันต้องได้แล้วจริงๆต้องได้แล้วเนี่ยต้องได้แล้ว โอ้โหม่วง เนี่ยบวกบวกเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะ สิบเจ็ดจุดห้าโอ้ อันนี้ต้องมาแล้วจริงๆ Hiiro ทอง ทาคิ
なんか用かこ。
ยี่สิบแล้วนะ อย่าให้เยอะไปกว่านี้นะ
絶対の。
ยี่สิบสองจุดห้า ยี่สิบห้าแล้วเนี่ยยี่สิบห้าแล้วห้าแล้วอะมาเหอะนะมาเหอะจริงๆยี่สิบเจ็ด สามสิบแล้วนะต้องมาแล้วโอ้
ここに。
เจ็บหนักเจ็บหนักเจ็บหนักนี่ห้าสิบกว่าแล้วสามสิบสองเนี่ยได้แล้วเออสามสิบเปอร์เซ็นต์บวกแล้วโคตรเจ็บเลยอย่ารุนแรงนะอิลูมินาชาโลนา
私たちのような姿の降霊を見たことがない？
เพิ่งจะเปิดไป
まあいい。
โอเคมาต่อนะผมสิบโลอันนี้สิบโลไปแล้วโอ้ยเกลือมากครับรอบนี้ชาโลน่ามาหนึ่งนะ
野生の新しい。
はじめまして。
ขอ Hiiro ก็บอกว่าขอ
私は
Hiiro เอาชาโลน่ามาทำไมได้มาแล้ว
絶対のプロラビ参上。
おお、巨像の兄貴。
うわー、信じらんない。
ขอห้าดาวอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่สองตัวเนี้ยอีโอทาคิแล้วเหรออ๋อไม่ใช่โคแลก
俺に何か用か？
จริงดีใจว่าแต่ตัวอ๋อไม่ใช่อ๋อโคแลกเกือบดีใจ
俺は。
はじめまして。
เกือบดีใจที่จะได้เป็นตัวอื่นนะโคแลกนะฮะสิบผ่านไปนะครับผมอย่าลึกเลยนะจริงๆอย่าลึกเลยนะยี่สิบนะฮะอย่าให้ถึงห้าสิบเลยนะจริงๆสามสิบก็พอเลี้ยวนะจ๊ะ
私は。はじめまして。
อ่ะ
あま。葉や花びらでも敵を倒せますが。
สาม
人生があなたに与えるものは。ハロー、ドーブだよ。
อ้าวโอเคเบเกอรี่อ้าวโอเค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 
はじめまして。私はバー。
葉や花びらでも敵を倒せま。
อย่างน้อยไม่ใช่เอตัวสองตัวนั้นก็โอเคเป็นคอนเวอร์ห้าดาวโอเค
勘違いしないでよね。
เราขอข้ามนะครับอันนี้เราผ่านไปยี่สิบแล้วนะ Hiiro จงมาโอ้โหนะ โอ้โห โอ้โห สี่สิบครับ สี่สิบครับ โอ้ ต่อไปต้องม่วงสองอ่ะ เอ้ย โอเคอัมปรัตัส เกคิปเปอร์
私は墓所の森人。
อ้าวซิคาเล่ยังไม่เคยได้ ยังไม่เคยได้
コマンド検証合格。
ลิเลียม อ่ะ มาดูห้าดาวตัวต่อไปนะ
俺はすく。
บอกว่าหลุด rate ห้าดาวโอเค แต่ไม่เอาหลุด rate หกดาวหรอ
葉や花びらでも敵を倒せます。
ดันได้ชาลูน่ามาเฉยนะ โอเค แต่เราก็ main ทีมน้ำไปแหละนะ
僕はシルバ。
ก็โอเค พอได้ พอได้นะ พอได้ที่แปลว่า
あんたが巨像の管理人か。
ไม่ได้
お初にお目にかかります。
北境パトロール隊の。
โอ้ ทาคีเหรอ เออเต็มแล้ว
なんか用か、小僧。
น่าจะดาวเต็มแล้วแหละ ดูจากทาคีแล้ว โอเค อีกสิบนะ อันนี้น่าจะม่วง ม่วงไม่ก็ส้มอ่ะ ต้องส้มอ่ะ ต้องส้ม เอ้ย มา มาว่ะ โอเค ไม่ถึงการันตี โอเค ได้ ขอ
あんたが巨像の管理人か。
Hiiro Hiiro
コマンド検証合格。
Hiiro จะพูดทุกอันเลย Hiiro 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 อันนี้ห้าดาว
後悔は音符となり。
อ้าวฟอลส์
快楽の声。
あんたが巨像の管理人か。
お初にお目にかかります。
はじめまして。
ฮะ
私は北境の民、ノービ。
ฮะ หลุดไม่
ハロー、ドーブだよ。
โนบิโอมาทำไม อาจารย์จะมาทำไม อาจารย์โนบิโอจะมาทำไม อาจารย์มีแค่ตัวเดียวก็พอแล้ว อ่ะสิบโลสุดท้าย เข้าเลย โอ้โห แล้ว ภาพเลย อ่ะม่วง
僕。
อีกสองครั้ง หนึ่ง
あなた。
เนเมซิส ศูนย์ หมดนะฮะ เออ เจ็บหนัก ปวดใจ Hiiro ไม่มาหาเลย อุตส่าห์เตรียมของไว้ให้ Hiiro แต่ Hiiro ก็ไม่มาหาเรา ดันเป็นอาจารย์มาหาแทน ไม่ใช่อาจารย์ Hiiro หรืออาจารย์เบนนะ โนบิโอ คุณจะมาทำไม ได้โนบิโอมาหนึ่งตัวนะ ไปอัพไปเลยนะ แล้วก็ ชาโลนา โอเค เมนทีมน้ำ โอเคนะ นะ โอเค นะครับโอ้ โอเคก็สรุปหลุดสองตัวนะรอบหน้าก็การันตีแล้ว โอ้สงสัยต้องเติมเพิ่มนะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะก็ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม Subscribe ให้กับช่องของผมและคลิปของผมด้วยนะฮะสำหรับวันนี้นะก็หมดไปที่ประมาณ สี่สิบ นะ แล้วก็อันนี้อีกประมาณสอง แปดสิบ ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ โลเลยนะ เกลือเหมือนกันนะเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบ โลเลยนะครับ ประมาณประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ โลอ่ะ เออ ถ้าผมนับไม่ผิดอ่ะ ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ โลอ่ะ ถึงจะได้อ่ะ <laughs> โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ ครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ